เดี๋ยวน่าเลือกดูสิ มีของอะไรเยอะแยะเลยลูก
จานหนูอลังการมาก
เนี่ยสวยงามมากเลย สวยงามเนาะ
กระเป๋าก็มีแล้วเนาะกระเป๋า
เดี๋ยวหน้ากระเป๋าก็มีลูกเอาไหม กระเป๋าอ่ะ
ของนักเรียนก็มีแล้วนะไหน
เอาไหม
เอาไหม น่ารักมากเลย
ไม่เอาเนาะไป
คิตตี้ก็มี
ห้ามเอาขนมนะลูก
ขนมเรามีแล้วใช่ไหม
มีแล้วที่รถอ่ะ นี่กระเป๋านี่ก็มีสวยงาม ทางนี้ก็มี รองเท้าก็มีนี่ตรงนี้ลูก กระเป๋าก็มี เดี๋ยวหน้ามีเสื้อด้วยลูกเอาไหมเดี๋ยวนะ เสื้อด้วย ผลิตภัณฑ์จากกัญชงเยอะแยะเลย โอ้
อะไร20 บาท
อ๋อโอเคไม่เอาเลยลูกเอาเลย ไปดูของอื่นอีกไหมล่ะ
เอาแล้วนะเอาสีไม่เอา
ไปดูของอื่นอื่นอีกไปเผื่อหนูเปลี่ยนใจไง
สีพอแล้วปะ
เอาให้มันหลากหลายไป แล้วมา
โอเค
ขนมนมเนย เยอะแยะเลย สวยงาม อ๋อนี่ครีมบำรุงผิว เยอะแยะเลย มีของขายอะไรด้วยเยอะแยะ แคชเชียร์ ผู้ใหญ่150 บาทเด็ก80 บาท เพลาพอเพลิน สวยงามเลย โอ้ของหลากหลาย สวยงามนะเนี่ยกระเป๋า โอเคสวยงามมาก มีของให้หลากหลายซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลด 50% สวยงามมาก เสื้อผ้า ของใช้ต่างๆเยอะแยะมากมาย นี่เสื้อผ้า มีหมวกด้วย โอ้สวยงาม
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้เพลาเพลินครับ ก็ตั้งอยู่ที่เลขที่ 252 หมู่ที่ 7 ถนนเส้นคูเมืองบุรีรัมย์ ตำบลหนองขมาน นอกตัวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งตอนนี้ เรามาเที่ยวที่นี่ ก็สำหรับใครที่ อยากจะมาเที่ยวที่เพลาเพลินครับ ก็สามารถที่จะ เข้าชมได้โดยมีบัตรค่าเข้าชมเนี่ยผู้ใหญ่ 150 บาท เด็ก 80 บาท ซึ่งก็เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นครับ
คืออะไรลูก ตุ๊กตาพวงกุญแจ หนูซื้อไปเยอะหนูจะเอาไป ไว้ที่ไหน ฮะ <laughs>
เอาตั้งเป็นห้องอะไรนะ
ห้องพิพิธภัณฑ์เหรอ
พิพิธภัณฑ์
จะทำเป็นห้องพิพิธภัณฑ์เดือนหน้าเหรอ ได้กี่ชิ้นแล้ว ได้2ชิ้นเหรอ โอ้อันนี้มีต้นไม้ด้วย โอ้ ถ้าฝนตกลงมานี่ไง ถ้าฝนตกลงมามันก็
โยนช้อนเอาไหม
จะลงมาตรงนี้แหละ
ช้อนเอาป่ะ
ต้นอะไรเนาะนี่
ลูกอะไร
ต้นใหญ่เลย
ที่เราจะเข้าไปชมด้านในหรือหลังจากที่เราเข้าไปชมด้านในแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เข้ามาที่ร้านค้า ที่นี่ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็จะมีผลิตภัณฑ์ชุมชน ในโครงการของเพลาพาเพลินเนี่ยจำนวนมากให้เราได้รับ ชมกัน แล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อไปฝากหรือเป็นของฝากได้ครับ ซึ่งก็มีของหลากหลาย ราคาก็ย่อมเยาวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรา เข้ามาเลือกของเรามาดูของ ซึ่งทางร้านนี้เขาจัดได้สวยงามมาก สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศของการถ่ายภาพเนี่ยผมคิดว่าตรงโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับที่ เราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพแล้วก็ได้ภาพสวยๆไปฝากกับทุกๆคนได้ครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาครับ ก็เชิญชวนครับมาเที่ยวที่เพลาพาเพลินจังหวัดบุรีรัมย์ครับ